สวัสดีค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ติดตามกันมา ครบพันคนอ่าเปิด YouTube มาประมาณ จะห้าปีหรือเจ็ดปีนี่ค่ะเพิ่งคนติดตามครบพันคนมื้อนี้ล่ะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ติดตามกันจนถึงพันเนาะ อ่ามีเรื่องหยังมาเว้าก็สิเอามาเว้าสู่กันล่ะจ้ะแต่ว่าอยากถามอั่นอ่าผู้ติดตามอยากให้เอาอิหยังมาขายให้บ่ เพราะว่าจะสร้างรายได้นำหั้นนะพี่น้อง ก็เลยอยากให้อั่นแนะนำกันมาเด้อจ้า เพราะว่าเคยลงครีมนาคาเห็นมีคนสนใจ ก็เลยว่าสิเอา นาคานั่นล่ะมาขายก็คือขายซื้อมาขายไปจะเอากำไรนิดหน่อยอะไรประมาณนี้แต่ยังบ่ได้ไปสำรวจตลาดก็อยาก เอ่อ รู้ความคิดเห็นของพี่น้องที่ติดตามมาเนาะพันคนนี่มีผู้ใดแสดงความคิดเห็นแบบใด อยากให้ขายอิหยังก็บอกเด้อจ้ะ กิ๊บจั่งซี้ก็ได้เด้อค่ะ กิ๊บจั่งซี้ก็สิขายเด้อค่ะ ถ้าสนใจเด้อค่ะ กิ๊บเด็กอย่างงี้ก็ได้ค่ะผู้ใหญ่ก็ผู้ใหญ่ก็ปักได้ค่ะ อันดิฉันก็เคยปักมาเพียเรียงมาฮอดเพียเป็นสาวยุคโบราณเลยจริงๆก็เป็นสาวยุคโบราณนะจ๊ะห้าสิบอัปขึ้นไปแล้วค่ะจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามกันจนถึงพันเด้อจ้าของคนอื่นน่ะเป็นแสนเป็นล้านแต่ดิฉันเพิ่งพันค่ะขอบคุณหลายๆอีกครั้งเด้อค่ะ บ๊ายบาย